สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้ว วันนี้ปูจะมาถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะคะ กับแอปนี้เลย Greedy Dargon นั่นเองค่ะ เป็นแอปหาเงินยูโร ถอนเข้ากระเป๋า PayPal นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ ปูบอกก่อนนะคะว่า ในช่องปูนะคะมีแอปหาเงินยูโร ทั้งหมด 13 แอปค่ะ แต่ 1 ใน 13 แอปนั้นได้หลุดจาก Play Store ไปแล้ว มีใครจำได้ไหมเอ่ย แอปนั้นก็คือ GetPaid นั่นเองค่ะ ปูก็ไม่รู้เหตุผลหรอกนะคะว่าทำไมต้องเด้งออก แต่ว่าเขาเป็น 1 ใน 3 แอปที่ให้คะแนนดีค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความเห็นตรงกับปูหรือเปล่านะคะ ก็จะมีแอปนี้เลย Greedy Dargon Cashy แล้วก็ GetPaid ค่ะ ที่ให้คะแนนดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้า GetPaid ไม่มีอยู่แล้วนะคะ ก็เหลือแค่ 2 แอปค่ะ Greedy Dargon กับ Cashy นั่นเองค่ะ ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ 1-2 สัปดาห์นะคะ ในการหาเงินกับแอปเหล่านี้ค่ะ แล้วก็แผนที่วางเอาไว้นะคะ สักประมาณสิ้นเดือนมกราคมนะคะ ปูจะถอนออก PayPal แต่ว่าในใจนะคะก็อยากให้ได้ยอด 5,000 อัพอยู่ค่ะ ก็จะพยายามทำยอดก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆเหมือนกันค่ะ สู้ๆนะ อ่ะ ทีนี้เราเข้าไปในแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ เข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วเรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ค่ะ เป็นช่วงโปรโมชั่นคะแนนคูณ 2 หรือว่ากิจกรรมคะแนนคูณ 2 นะคะ ช่วงนี้แหละก็ให้เพื่อนๆโกยคะแนน อย่าว่าแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ปูก็โกยเอาล่ะนะคะ ตอนนี้ค่ะ ปูมีคะแนนที่ 64,130 คะแนนแล้ว กะว่าจะให้ถึง 8 ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าไม่ถึงแล้วล่ะ ก็เก็บยอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงสิ้นเดือนมกราคมนั่นเองค่ะ สำหรับองค์ประกอบนะคะ ตรงนี้ก็คือหน้าแรกเลยที่เขาเสนอแอปพลิเคชันนะคะ วงกลมให้ดู ก็จะเสนอแอปต่างๆ มีหลายแอปนะ แล้วก็เขาจะบอกคะแนนให้เสร็จสรรพเลยนะคะ ตอนนี้คะแนนคูณ 2 ก็จะบวกอีก ยอดหนึ่งขึ้นมาก็คือคูณ 2 นั่นเองค่ะ ในช่วงปกตินะคะ อย่างแอปนี้เนาะ 29 เหรียญต่อนาทีนะคะ แต่ว่าช่วงคะแนนคูณ 2 ก็อัพขึ้นเป็น 58 ต่อนาทีนั่นเองค่ะ ใครสนใจแอปไหนลองดูนะคะว่าแอปไหนให้คะแนนเยอะก็ คลิกที่ Play and Collect ได้เลยค่ะ เขาก็จะนำพาเราไปที่ Google Play นั่นเองแหละนะคะ เมนูตรงนี้ ก็เป็นจุดศูนย์รวมเมนูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นจุดที่ไปดูประวัติการรับเหรียญแล้วก็การถอนการจ่ายของเรานั่นแหละนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เบี้ยวๆหน่อย เป็นจุดเชิญเพื่อน เป็นเมนูเชิญเพื่อนนะคะ แล้วก็สีเขียวตรงนี้มุมขวา ก็คือ จุดถอนเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ดูประวัติตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันตรงรูปสัญลักษณ์เหรียญ ไปดูทีละเมนูนะคะ ก่อนที่จะไป แลกคะแนนกันค่ะ มุมบนซ้ายก็จะเป็นจุดศูนย์รวมเมนูต่างๆนะคะ หน้าแรก จุดรวมแอปพลิเคชันของเราที่เราโหลดลงเครื่อง แล้วก็ประวัติแอปต่างๆที่เราเคยโหลดนั่นเองค่ะ ตรงนี้คือรายชื่อเพื่อนของเรา ต่อมาที่โปรไฟล์ แล้วก็สุดท้ายเป็นข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ กดออกเลย ไปดูประวัติการรับการถอนของเราค่ะ ตอนนี้ก็ แสดงประวัติการรับของเรานะคะว่ามาจากแอปไหนบ้าง เห็นไหมคะแนนช่วง คูณ 2 กิจกรรมคูณ 2 นั้นให้เยอะจริงๆค่ะ เพื่อนก็มีนะคะ ตาลาย <laughs> อ้าว ทีนี้ ไปที่เมนูการเชิญเพื่อนค่ะ ใครสนใจแอปนี้นะคะก็ สมัครได้ผ่านลิงก์นะคะ เดี๋ยวปูจะวางไว้ให้ แล้วก็แอปนี้เหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ ใครสมัครผ่านเจ้าของลิงก์ เจ้าของลิงก์ก็จะได้ 100 เหรียญ แล้วก็ถ้าเราเล่นไปเนี่ย ต่างคนต่างได้ 25% ของยอดเหรียญที่หาได้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ไปอย่างเร็ว เราไปถอนกันดีกว่าค่ะ เมนูการถอนของแอปนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เข้ามาเจอแบบนี้ก็คลิกที่ PayPal ได้เลย ก็จะขึ้นแถบการถอนมาให้เราแบบนี้เหมือนที่เพื่อนๆเห็น ตอนนี้ค่ะ ปูก็สามารถถอนได้ที่ 6 USD ค่ะ 8 USD ยังไม่ถึงนะคะ ก็กะว่าวันนี้จะให้ถึงแหละ แต่ไม่ถึงค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่เราต้องทำวิดีโอนั่นเอง แต่ก็ยังมีเวลาหาอยู่นะคะ เราไปคลิกที่ 6 USD ค่ะ หรือว่า 6 ดอลลาร์นั่นเองแหละนะคะ ขึ้นเมนูบอกนะคะ เราจะได้รับการจ่ายหลังจากที่เราแลกเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 7 วันทำการนะคะ แต่เวลาที่เราได้รับจริงๆนะคะ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงค่ะ กดโอเคนะ แล้วก็คะแนนก็ลด พอแลกไปแล้วครั้งหนึ่งคะแนนลด แล้วก็เหลืออยู่ที่ 8,776 คะแนนค่ะ ก็แถบสีเขียวมันขึ้นที่ 0.4 เนาะ เราก็คลิกที่ 0.4 ค่ะ ก็พูดง่ายๆเลย ปูจะมาถอนแบบต่อเนื่องกันค่ะ กดโอเคค่ะ กลายเป็นถอน 2 ครั้งแล้วล่ะนะคะ ทีนี้คะแนนยังเหลืออีก เรากดต่อเลยค่ะ ที่ 0.4 กดโอเคอีกเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้คะแนนลดลงไปแล้วเหลือ 858 คะแนนค่ะ เดี๋ยวปูไปเก็บต่อนะ ถอนไปแล้ว 3 ยอดนะคะ เอาเป็นว่าเงินเข้าตอนไหนปูจะมาอัปเดตบอกให้เพื่อนๆรู้อีกทีหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของแอปนี้เลย Greedy Dargon ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใดฝากข้อความไว้ได้เลย หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ